อ้อขอบใจพี่ใหม่ โอเค ว้าวว้าวถอยไปนิด
เอาได้เลย
ฮัลโหล เช็คดีขึ้นไหม เจ๋ง ทุกคนได้ยินไหมบนชั้นโน้นได้ยินไหม เยี่ยม โอเค หัวข้อแรกในวันนี้ อ๋อใช่ เลือกคู่หูย้ายบ้านกันหรือยัง
คู่หูย้ายบ้านร้อยหรือเปล่า
ไม่อยากจะรู้ว่าเราจะต้องมีบัดดี้
ต้องจูงมือกันนะเปล่า
อ๋อเหรอ นายคิดว่านี่เป็นเรื่องโจ๊กเหรอ แล้วเหลือเวลาแค่หนึ่งอาทิตย์ก่อนจะย้ายบ้าน ฉันไม่อยากให้มีของเล่นตกค้าง ต้องมีคู่หูขนย้าย ถ้าไม่มี หามา เอาละต่อไป อ๋อใช่ คืนวันอังคารจะมีการประชุมป้องกันพลาสติกสึกหรอ ซึ่งฉันคิดว่าเราประสบผลดีเยี่ยม และต้องขอบคุณมิสเตอร์สเปลที่บรรจุวาระประชุม ขอบคุณมิสเตอร์สเปล
เสมอ
โอเค อ๋อใช่ มีบันทึกช่วยจำ งานวันเกิดแอนดี้เลื่อนมาวันนี้อ๋อสำหรับเรื่องต่อไป
จัดงานวันนี้ หมายความว่าไงจัดงานวันนี้เลย วันเกิดเขาตั้งอาทิตย์หน้า
มันเกิดอะไรกันแน่ แม่เขาสติแตกอย่างนั้นเหรอ
คือเรื่องของเรื่อง เธออยากจะจัดงานก่อนที่จะย้ายบ้าน ฉันยังไม่ห่วงนายจะห่วงทำไม
บัสไลเกียร์ถึง Star Command ตอบด้วย Star Command Star Command ตอบด้วยได้ยินผมไหม ทำไมเขาไม่ตอบ <gasps> ยานฉัน บ้าจริง ต้องซ่อมเป็นอาทิตย์แน่ บัสบันทึกภารกิจ Star Date 4072 ยานผมออกนอกทิศทางตรงพิกัดที่ 12 ยานผมตกบูบี้บนดาวเคราะห์ประหลาดแรงกระแทกคงปลุกผมจากจำศีล ผิวดวงดาวดูไม่ค่อยจะมั่นคงนัก อ่านค่าไม่ได้ว่ามีอากาศหายใจไหมและดูเหมือนไม่มีวี่แววสิ่งมีชีวิตที่ทรงปัญญาผู้รักษากฎหมายท้องถิ่นแล้วเหมาะพอดีเลยฉันคือบัสไลท์เยียร์ Space Ranger หน่วยปกป้องจักรวาลยานฉันตกบูบี้เพราะความผิดพลาด คงต้องซ่อม turbo boost ด้วยพวกนายยังใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลหรือพบเชื้อเพลิงคริสตัลแล้ว
พี่จ่าส่งกองสอดแนมลงไปข้างล่างทีรหัสแดงคงรู้หน้าที่ดีนะ
ครับผม เอาไล่เน้นฟังคำสั่งรหัสฉุกเฉินขอย้ำเราเจอรหัสฉุกเฉินกองสอดแนมชาลีจัดกระบวนเร็วเข้ารีบไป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  นั่นไงล่ะ ตอบด้วยคุณแม่เบิร์ดเรียกว่าบราโว
เรียกมาแล้วเรียกมาแล้วเงียบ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 
ตอบด้วยคุณแม่เบิร์ด เอาละ แอนดี้แกะของขวัญกล่องแรกแล้ว แกะริบบิ้นออกแล้วกำลังฉีกกระดาษห่อกล่องสิ่งนั้นก็คือกล่องอาหารกลางวันกล่องอาหารเที่ยงครับ
กล่องข้าว
กล่องข้าว
ไว้ใส่ข้าว
โอเคเปิดกล่องที่สองแล้วดูเหมือนจะเป็นครับผ้าปูที่นอน
ใครเชิญเด็กนั่นมา
ของขวัญได้เจ๋งมากเลยจริง
โอ้เหลือกล่องสุดท้ายแล้ว
โอเค เราเหลือกล่องสุดท้ายแล้ว
ชิ้นสุดท้ายแล้ว
กล่องมาเริ่มเลย มันคือกระดานเกม ขอย้ำเกมเรือรบ
เฮ้โล่งอกแล้ว <laughs> ไงถูกใจมาก
ระวังหน่อย
โทษทีเจ้าหูหนาตันเลย
ภารกิจเสร็จสิ้นทำดีมาก เก็บอุปกรณ์เตรียมกลับ
กว่าจะหามา
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ โอ้เหลืออะไรเนี่ย
เดี๋ยว เปิดวิทยุตามเดิม ตอบด้วยคุณแม่เบิร์ดคุณแม่เบิร์ดตอบด้วยมามีหยิบของขวัญเซอร์ไพรส์ออกมาจากตู้แอนดี้กำลังเปิดกล่องท่าทางเขาตื่นเต้นมากออกมาหึมเลย
ว้าว
อย่าบังเด็กคนนึงยืนบังอยู่ผมไม่เห็นเลย มันคือ
เร็วเข้าโดนจีของเล่นตัวเล็กอยู่ข้างหน้า เฮ้วูดดี้เร็วเข้า
เรียกทุกคนมาประชุมแล้วฉีกยิ้มไว้
เข้าใจละ
ได้แล้วไว้
แน่นอนวูดดี้ไม่กลุ่ม เขาเป็นคนโปรดของแอนดี้ตั้งแต่แบบเบาะ
เฮ้เฮ้คุณโปเตโต้เฮดถ้าวูดดี้บอกไม่เป็นไร ฉันก็หายห่วงไปเปลาะหนึ่งวูดดี้ไม่เคยขี้จุเรามาก่อน
ฉันบอกแล้วไงฮะ ไม่ต้องวิตก
ฉันรู้นายพูดถูกเสมอวูดดี้ฉันไม่เคยข้องใจนายเลยล่ะ
มองเห็นไหม
อยู่ข้างบนนั่นน่ะ
วูดดี้ใครอยู่ข้างบนกับนาย
วูดดี้นายเข้าไปทำไมใต้เตียงอ่ะมันสั้นเกินไป เราต้องการลิงต่อแขนอีก
ไม่เหลืออีกแล้ว ดึงจนเกลี้ยงถังเลย บอสลิงต่อแขนไปไม่ถึง เรากำลังปรึกษาวางแผนกันใหม่ ใจเย็นไว้ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหน
โอ้จริงอ่ะ ฉันมาจากไทยทอย
ฉันมาจากสยามทอย ไม่ใช่ไทเคเดอร์นะความจริงอะฉันมาจากบริษัทเล็ก ๆ ที่สยามทอยเทคโอเวอร์มา โอ้อะคุณไรเยียครับ คือผมข้องใจว่า เสือพรานอวกาศทำอะไรได้มั่ง นายกลัวเปล่า บอกมาตามตรง
คราวเนี่ยฉันเกือบเกือบจะกลัวแล้ว
โธ่ฉันเป็นสัตว์ยักษ์ดุร้ายที่นี่ แต่ไม่เห็นมีใครกลัวฉันเลย ฉันชักจะรำคาญตัวเองซะแล้ว โดนเตะโด่งแง
ถ้าฉันส่งกองสอดแนมไปจะเลิกแตกตื่นกันไหม
จ้าจ้าเราสัญญาหายใจไม่ออกอะ
เลิกยุกยิกทีได้ปะ
โทษทีเพียงแต่ฉันประสาทกินก่อนจะเดินทางอะ
ทำไมฉันต้องเป็นคู่หูย้ายบ้านแกด้วย
ก็แกมันหัวเน่านี่
เดี๋ยวจนฉันไม่ทันเห็น
ให้พวกเราอาซีบอกว่าเห็นเหตุการณ์น่ะเห็นอะไรน้อง
ไอ้น้องแอบดูกล่องของขวัญหรือยัง
ฉันไม่เห็นอะไรเลย
รับรองเราต้องถูกขายเลยหลังเดือนหน้าแน่
มีอะไรที่เหมือนไดโนเสาร์มะ
พ่อจะรู้ได้ไงมันอยู่ในกล่องเจ้าโง่
กล่องเริ่มเลย
เดี๋ยวนี้กล่องเล็กๆนั่นก็มี
โอเค ประหยัดแบตเตอรี่ไว้
แกมาวูดดี้เพียงแต่ใช้ขมองนิด
B3
ผิด G6 สิ
โอ้แกโกงแน่เลย
เฮ้
แกบดูแล้ว
โอ้เลิกไวๆแล้วจ่ายมา ไม่หูไม่เอาเอาจมูกแล้วเข้า
ชนะ3ใน5เป็นไง
พักพวก เฮ้
อัศจรรย์เหลือเชื่อ นั่นวูดดี้
เขาอยู่ในห้องเด็กโรคจิต
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้
เฮ้ยพวกเรา นั่นวูดดี้
วูดดี้ไป
เด็ก3 ขวบขึ้นไปถึงเล่นผมได้ ต้องเด็ก3 ขวบขึ้นไป ผมไม่ใช่พี่เลี้ยงของเจ้าหญิงช่างหรือ เฮ้ยเฮ้ยดู ฉันปิกัสโซ
ไม่เห็นคำเลย
เจ้าหมูด้อยวัฒนธรรม มองหาเรื่องหรือเจ้าลูกฮอกกี้บ้า คุณนายมันฝรั่ง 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 เฮ้ย ฉันไม่สิทธิ์ฝันนะ นายทนให้บัสมาเด่นแทนนายไม่ได้สินะวูดดี้ นายไม่อยากยอมรับความจริงว่าบัสอาจเป็นของเล่นใหม่ที่แอนดี้โปรดปราน นายจึงกำจัดเขา ถ้าหากแอนดี้หันมาเล่นกับฉันมั่งล่ะฮะ นายจะผลักฉันตกหน้าต่างด้วยไหม
ทีนี้ก็มัดไว้กับผาโต๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเพิ่งนึกออก เราไม่ควรช่วย
Potato Head
เมื่อเช้าจะกินยาแกล้งโง่เหรอ ลืมแล้วเหรอเขาทำยังไงกับบัสอะตอนนี้เธอยังอยากให้เขากลับมาอีก
ไม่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 พวกนาย <laughs> เข้าใจผิดแล้วโพโตเต้เฮด
นายมันกระล่อนที่หนึ่ง
เปล่าฉันเปล่านะ บัสมานี่
สู่ความว้างว้างอันไกลโพ้น
โอ้แม่แพ็คของจนหิวแล้ว เราไปกินมื้อเย็นกันที่โอ้พิซซ่าแพลเน็ตไหม
พิซซ่าแพลเน็ตยอดไปเลย
ไปล้างมือซะแม่จะแต่งตัวให้มอลลี่
เอาของเล่นไปนะ
ลูกเอาไปได้แต่ว่าชิ้น
อธิบายได้ทุกอย่าง
แม่เดี๋ยวลงไป แม่ฮะรู้ไหมบัสอยู่ไหน
ไม่ แม่ไม่เห็นจ้าแอนดี้แม่จะไปแล้วนะ
แม่หาบัสไม่เจอ
ก็หยิบของเล่นอื่นมาสิลูกเร็วเข้า
ก็ได้ฮะ
คนดีแม่เชื่อว่าเขาอยู่ในห้อง แล้วก็เจอเอง
ผมช่วยเติมน้ำมันนะ
ได้สิ ลูกซิ่งเองก็ยังได้ จ้า ให้ครบ16ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจี้จังแม่
แม่หาจนทั่วแล้วคนดี แม่เจอแต่หมวกแก๊ปลูก
เกิดเราทิ้งพวกเขาไว้ละฮะ
โอ้ไม่ต้องกลัวลูกรัก แม่มั่นใจเราต้องเจอวูดดี้กับบัสก่อนย้ายบ้านพรุ่งนี้
เอาล่ะทุกคน ยกมือขึ้น เดี๋ยวนี้ ห้ามยึกยักไปนั้นขาด กวาดเงินในเซฟมาให้หมด ฮือฮือเงิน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  อย่าเอาเงินฉันไปคุณโปเตโต้เงียบตาบอพิษ เดี๋ยวให้แกวิ่งทับซะนี่ โอ้โอ้แบะแบะโอ้ไม่ อย่าเอาเงินฉันไป ใครทำอะไรสักอย่างสิ
มีคนวางยาพิษในบ่อน้ำ
มามอลลี่ ตัวหนักจังแฮะ แล้วเจอกันใหม่วูดดี้
เจ้าของวันเกิด
ผมจะขอให้แม่ทำพอดี
คงจะวางของขวัญได้หมด
ว้าวดูสินั่น มีสายลุงเต็มบ้านเลย
หนึ่งสอง ใช่นายคิดว่าตกแต่งพอแล้ว
เฮ้อ แล้วที่มันไว้จนย้ายบ้านนะฮะ
แน่นอนเราจะปล่อยมันทิ้งไว้
เยี่ยม
งั้นไปอุ้มมอลลี่มา เพื่อนๆลูกจะมาถึงแล้ว
โอเค ได้เวลาเฮลแล้ววูดดี้
ของมาแล้ว ส่งมาถึงจนได้ <laughs> บั้งไฟยักษ์ อันตรายอย่างยิ่งยวด เก็บไว้ให้ไกลมือเด็ก แจ๋วจัง ฉันจะระเบิดอะไรดี ใช่แล้ว เจ้าคาวบอยขี้แยอยู่ไหน แสบละ เราจะส่งมนุษย์อวกาศออกสู่วงโคจร <laughs> โธ่ไม่น่าเลย โธ่แล้วกัน ซิดฟิลิปรายงานข่าว การส่งกระสวยถูกเลื่อนออกไป เพราะดินฟ้าอากาศ พรุ่งนี้คาดว่าอากาศจะ แจ่มใส <laughs> ฝันหวานนะ